ฟังล่ำบัดนี้ค่ะพี่น้อง
นี่คือพญาใหญ่สีเมืองพี่น้อง ซึ่งเป็นเมืองเซียวสหายเคยหักกับพญาอินทาในตอนนั้น
มาใช้เมียนมือ บ่แข็งขังพะวังอูกบ่ได้มีระทมทุกข์เอามาโนนอตัวหอน ขอวิงวอนลุงป้าเมตตาจงเผยแผ่ ขอให้แลลำเยี่ยมเยี่ยมบางอย่ายางกาย ก้าวถึงขอเขตใด กำฝ่ายบุรพากษัตริย์ตาของเมืองกระเรียงดินแดนไต องค์ลือใช้พระน้ำตั้งสีเมืองดอกทรงแทน แสนสำล้านลื่นหล่น คนจนให้ แม่นบ่มี นี่น้อง นามเพิ่นตั้ง องค์อินทาแก่นไทยเป็นเจ้าดอกแผ่นดินส่วนเวทินแก่นไทยเจ้าแม่ผู้ลือชม ข้าพระเจ้าเอง ก็มีนามว่าสีเมือง ซึ่งปกครองนครหงสาดอกแห่งนี้ส่วนมเหสีนั่นกระดาวเรื่อง ลูกสาวกสีสุดา สุภา มาลีมาลา มาลัยคือยังสี่ดอก ดาวเลี้ยงเอ้ย เอา
เนี่ยพอคือว่าประกาศชื่อม่อมฉันเน่ไปคะ
เอา มันหลายขู่หลายคนพอลืม
ฮะลืมกะคะเขา
เออ คือจังสี่ดอกดาวเลี้ยงเอ้ยพี่ว่าน่ะอยากไปยามเซียวหักเซียวแพงของพี่ทั้งเมือง หอและดีจังสั้นละน้องนั่นก็คือพระเจ้าอินทากับเจ้าเมียสุกิตตา
เสด็จพี่เพคะ แสดงว่าเสด็จพี่อยากจะเสด็จนครหอระดีใช่ไหมคะเสด็จพี่
แม่ละน้องเอ้ย
หม่อมฉันก็เห็นดีเหมือนกันละเพคะตอนนี้หม่อมฉันก็อยากจะไปเหมือนกันตอนนี้คิดถึงพระมเหสีสุกิตาเสียเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
แล้วลูกสาวลาจีสุดาจะไปน้ำพอบ่ล่ะลูก
อันนี้ สีสุดาอ่อนน้อย ท่านทูลเทียมบา องค์พระเจ้าพันฝ่าบิดาไทยพ่อพระนาง พอมาสวนนางน้อยเสด็จไปยามเสียว ลูกก็คิดไข่แล้วป่าสงตั้งดอกดังกัน เหตุทอโลกนี้นั้นกะสันโศกแสนฐานะ นับแต่เน่าในเมืองมันอยากใจในเนื้อ เกิดเป็นหนหวยอ่อนนอนปางมันเอาอาง ใจหนึ่งอยากต่อตั้ง หาเล่นเพื่อละบาย พ่อเอ๋ย ถ้าพระองค์อยากจะเสด็จเมืองหอระดีศรีสุดาก็อยากสิไปน้ำยูเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปน้ำพอน้ำแม่อยู่วัดลูกหล่าเอ้ย
ไปน้ำยูเพคะ
เมียง
อ่า
ดูแลพระธิดาดีๆเด้อ
<laughs> ให้ดูแลพระธิดาบ้านต่อไป
แมนไปบ้านไปเมืองเพื่อนนั่นน่ะอย่าสิไปโศกโลกส้นล้น
พี่ค่ะ
สอนน้องสอนนุ่งเบิ่งดู
ให้สอนมาถอ
เออ
โอ้ ตกมาปีกูมาเถ่าแห้งใช่ปะ
อืม
ฟังเยอะเด้อแหละ
อืม
ตะกี้พอเฮาสอนมันมา
จ้า
เป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มันคองตีนผมให้ลำเจียมตีนซีนให้ลำเพียงเนี่ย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  สุมือนี่ มึงสิไปเคียมเคียมมันใส่มึงว่าได้ผัวไง เนี่ยสิบอกให้ เป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มันคอง ตีนผมให้ลำเจียงตีนซีนให้เปิดเผยจังเสีย
โอ้ยสิไปเปิดเผยจังไดเจ้าของเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วบางผุนไม่ตั้งแต่ผู้งามๆไม่ตั้งแต่ผู้หญิงทั้งนั้น
ท่านโทษไปใครยังแม่มอมฉันยังได้ผัวน่ะ
เออไปลูกหลาไป
รักนวลสงวนตัวเข้าใจบ่
เมาอยู่เดี๋ยวนี้ย่าเมกับย่าพอเสด็จเมืองหีดอแม่นบอกเพคะ
อ๋อละดี
โอ้โอ้ฮอละดีเชิญเสด็จสนะเพคะย่าพอมันจีซ่า
ไปกันตอนนี้เลย
นางเมืองไทยดาวเหลืองผู้เป็นแม่ ชวนพระเจ้าแผ่นลาเสด็จห้องฟ้ายไกล มาเด้อพาพี่ไทยท่านองค์พระราชา ทั้งธิดานางเพชรได้ดวนแง่งอย่ามีสา เวลากายไปนา สีสุดาให้เฝ้า ยัง เขามาขึ้นขี้สั่งตัวกา ห่างนาค ลูกแม่
เชิญเสด็จไปค่ะ
ฝากศิลปินน้องเปิ้ลภารดีครับรับบทบาทการแสดงเป็นเจ้าแม่
ไป
นางพญา องค์เจ้าสีเมืองผ้า ลูกผ้าเมียไปยามเซียว